ลูกบ่อได้มาถามผมว่า เลี้ยงกบเพาะเอง มีพ่อแม่พันธุ์เอง ได้ทำยูทูบลงบ้างไหม ผมก็ตอบว่าไม่ได้ทำเลย ลูกบ่อก็บอกว่าน่าจะทำนะ เพราะว่าเราทำเป็นแล้ว มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพาะเองได้แล้ว เราน่าจะทำยูทูบลงเพื่อเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลังที่สนใจในการเลี้ยงกบ ผมก็เลยทำคลิป YouTube ขึ้นมาได้ประมาณ 20 คลิปแล้วครับผม แต่ความผูกพัน แต่ความรักในการทำ YouTube รักในการเสนอแนวคิดต่างๆ เสนอสิ่งที่ดีๆ ให้กับทุกคน ผมรักแล้วครับผม ผมรักมันแล้ว ผมรักที่จะทำ YouTube ผมจะทำมันต่อไปครับผม สวัสดีครับทุกคน ผมบัญชาถิ่นเกษตรบ้านเรานะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับทุกท่านแบบชิวๆเลยนะครับผม วันนี้ผมมาทำบ่อกบเพิ่มอีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะนำลูกกบมาเลี้ยงอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อเล็กๆนะครับผม บ่อที่ใช้ไม่ได้แล้ว บ่อที่แตกร้าว ผมก็จะมาทุบ และมาซ่อมแซมเพิ่มเติม ใส่ตะข่ายด้านข้างนะครับผม เพื่อที่จะเลี้ยงกบแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสมาขอนั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ผมจะพูดถึงทำไมผมจึงมาทำ YouTube ได้นะครับ ก่อนอื่น ผมก็เลี้ยงกบมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับผม แต่ผมก็ยังไม่คิดที่จะทำ YouTube มาเมื่อต้นปี 2566 นี้นะครับ เพื่อนและลูกบ่อได้สอบถามว่าได้ทำ YouTube ลงบ้างไหม ผมก็บอกว่ายังไม่ได้ทำเลยครับ ลูกบ่อก็แนะนำให้ว่าเรามีกบ มีสถานที่เพาะเลี้ยงเองได้ ก็น่าจะทำ YouTube เพื่อเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ศึกษาได้เรียนรู้ต่อจากผมครับ ผมก็เลยลองทำคลิปเกี่ยวกับกบ แล้วก็ด้วยมีตั๊กแตน ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม สิ่งไหนที่ว่าดีผมจะเสนอให้ทุกคนได้ชม สิ่งไหนที่ทำแล้วมีอุปสรรค ผมก็จะเสนอให้ทุกคนนำไปแก้ไขนะครับ เราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมบัญชา ถิ่นเกษตรบ้านเรา ผมจะขอทำคลิปแนวถิ่นเกษตรบ้านเรา เกี่ยวกับการเกษตรทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าวทำสวน ปลูกผลไม้ ผมทำ YouTube มือใหม่นะครับ ยังต้องเรียนรู้อีกมากมายนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมช่วยเม้นช่วยแชร์ ว่าผมควรที่จะทำอะไรเพิ่มได้บ้าง ช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกกล่าวกันด้วยนะครับสำหรับผมยังต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณมากครับผม ผมขอฝากทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มีสาระเกี่ยวกับถิ่นเกษตรบ้านเราไปเรื่อยๆเลยครับ วันนี้ผมมานั่งคุยแบบชิลๆ บอกความรู้สึกบอกความเป็นมา ว่าทำไมผมจึงมาทำ YouTube นะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ที่รับชมจนจบ อย่าลืมนะครับ ช่องของเราเป็นช่องเล็กๆ แต่เราตั้งใจทำตั้งใจสร้าง ตั้งใจเผยแพร่ให้กับทุกคนที่ต้องการเลี้ยงกบเลี้ยงตั๊กแตน ไม่ว่าจะอื่นๆครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษาไม่ว่าจะเป็น อุปสรรคในการงาน อุปสรรคในสิ่งต่างๆนะครับ ผมจะลงให้ทุกคนได้รู้นะครับ จะเผยแพร่ให้กับบุคคลรุ่นใหม่ที่ตั้งใจทำงาน ที่ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะไปทำของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ คลิปที่ผมได้ทำลงไปนี้ หากทำแล้วขาดตกบกพร่องอะไร ช่วยคอมเมนต์ตอบผมด้วยนะครับ ผมจะได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้อย่างที่ท่านคอมเมนต์มานะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม หากท่านชอบคลิปแนวทางถิ่นเกษตรบ้านเรา ช่วยกดติดตาม ช่วยแชร์ หรือช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารทันท่วงทีก่อนใครเลยครับผม ขอบคุณครับ ผมจะขอทำคลิปแนวก็ผมทำ YouTube ไปเรื่อยๆเลยครับ ผม วันนี้ผมมานั่งคุยแบบชิลๆหากเกิดทำแล้ว